สวัสดีครับ พบแล้วนะครับกล่องดำ เครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ดแปดร้อย ของสายการบิน China Eastern นะครับ เที่ยวบินที่ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดสามห้า ที่ประสบอุบัติเหตุ ตกในเมืองอูโจวนะครับ เมืองทนกวางซี ของประเทศจีนนะครับ ก็ได้พบกล่องดำแล้ว แต่ว่ามันมีอะไรแปลกๆแล้วนะครับเพื่อนๆ พอเครื่องบินโดยสารจีนตกเนี่ยเริ่มมีบางอย่างที่แปลก นะครับ จากการพิสูจน์นะครับ เพราะมันเป็นการตกแบบ เก้าสิบ องศานะครับ ลดเพดานบินอย่างกระทันหันเริ่มมีบางอย่างที่ เมื่อมีการตรวจสอบนะครับ ก็ได้รับทราบว่าตัวควบคุมแผนหางระดับ นะของเครื่องบิน Boeing รุ่น เจ็ดสามเจ็ด แม็ก เนี่ยที่ผลิตจากประเทศอเมริกาเนี่ยนะครับ ซอฟต์แวร์ในการควบคุมเนี่ยครับ หรือเราเรียกว่าตัวช่วยระบบแก้ไขรักษาการบินเนี่ย สภาวะร่วงหล่น เอ็ม ซี เอ เอส เนี่ยนะครับมีปัญหา ก็ไม่รู้จะโดนแฮ็กจากบริษัท Boeing ที่อเมริกาผลิตหรือเปล่า เพราะว่า อเมริกานี่ก็ถนัดเรื่องเกินเหลือเกินนะครับ เรื่องการ hijack คือใช้ระบบ เอ่อเขาเรียกว่า อี เอ็ม พี นะครับ ก็คือคลื่นแม่เหล็ก เดี๋ยวเราจะมาว่ากัน เครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ดแปดร้อย ที่ผลิตในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ย ทางประเทศจีนเนี่ยก็ได้สั่งมาจำนวน พันกว่าลำนะครับ หลายสายการบิน ส่วนสายการบิน China Eastern Airlines ที่ซื้อมาใช้งานเนี่ยครับ ก็มีอยู่ ด้วยกันประมาณ เกือบร้อยลำนะ อายุการใช้งานก็อยู่ประมาณ เจ็ด ปี ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่เครื่องบินตก เครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ดแปดร้อย เนี่ย ถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีความปลอดภัยสูงนะครับเพื่อนๆ ในสายการบิน Eastern Airlines นะครับ เที่ยวบินที่ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดสามห้า เนี่ย มีผู้โดยสารประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน ลูกเรือ เก้า คนนะครับ เดินทางจากคุนหมิงนะฮะ มณฑลยูนานมุ่งหน้าไปนครกวางโจว มณฑลกวางตุ้งนะครับ ขึ้นได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง เครื่องบินก็เกิดสูญเสียการทรงตัวอย่างรวดเร็ว เพราะว่าเครื่องบินอยู่ในระดับที่ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ฟุตนะครับ แต่เพียง สองจุดหนึ่งห้า นาทีต่อมา ความสูงเนี่ย นะลดลงนะครับ เพื่อนๆ เก้าพันเจ็ดสิบห้า ฟุต ก็ต้องบอกว่าลดลงอย่างกระทันหัน ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกนะครับ ทีนี้ผมขอพูดถึงจุดนี้นิดหนึ่งเรื่องซอฟต์แวร์ของบริษัท Boeing หรือว่าซอฟต์แวร์ของเครื่องบิน เอฟ สิบหก ก็ดี หรือเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ก็ดี ที่พันธมิตร นาโต้เนี่ย หรือในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเคยซื้อมาใช้เนี่ย ก็คือเทคโนโลยีต่างๆที่ทางอเมริกาขายให้มาเนี่ย เมื่อจะใช้เนี่ยเขาจะสามารถตรวจจับนะครับ ตรวจจับได้เลยว่าเราทำใช้ทำการบิน บินเมื่อไหร่นะครับ ก็คือ จี พี เอส ของเขาเนี่ยจะทำการตรวจจับ แล้วก็ระบบซอฟต์แวร์ก็จะมีการรายงานเข้าไปที่ศูนย์ควบคุม นะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นอย่างหนึ่งที่ทางจีนสงสัยว่าหลังจากที่ ประธานาธิบดีโจไบเดน ได้คุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับ ให้ร่วมประณามรัสเซียแต่ปรากฏว่าทางจีนก็วางตัวเป็นกลางเฉยๆแล้วก็ มีแนวโน้มว่าที่จะเอ็นเอียงไปทางรัสเซียด้วยซ้ำไปนะครับ ก็เลยทำให้นาเครื่องบิน เนี่ยตกในไม่กี่วันถัดมาก็เป็นที่น่าสังเกตแต่จริงๆเรื่องนี้นี่ ผมก็ขอย้อนความหลังนิดนึงนะครับถึงเครื่องบิน เอ็ม เอส สามเจ็ดศูนย์ นะครับที่เคยตกนะครับแล้วหายไปก็ยังไม่สามารถตรวจพบเจอหรือหาเจอเนี่ยหรือจากการศึกษาที่ผมเคยอ่านเคยพบมาเนี่ย ก็พิสูจน์ได้นะจากข่าวสารไม่ว่าประเทศตุรกีก็ดีอินโดก็ดีหรือในกลุ่มนาโต้ก็ดีที่เคยซื้อเครื่องบินหรือเทคโนโลยีอะไรไปใช้แล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่าซอฟต์แวร์เนี่ยมีการล็อกเอาไว้ล็อกระบบนะครับผมคิดว่าน่ามีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าอยู่ๆมันคงไม่บังเอิญและตอนนี้เองทางการจีนเนี่ยก็มีการเชิญให้ผู้เชี่ยวชาญของ Boeing เนี่ยทางอเมริกาเข้ามาร่วมร่วมตรวจสอบด้วย แต่ก็ไม่ทราบว่าเขาจะส่งมาหรือเปล่านะครับถ้า เป็นไปตามที่ผมรายงานนะครับ คือเครื่องบินที่ตกลงมาเนี่ยต้องบอกว่าตกลงมาในแนวดิ่งทำมุมเก้าสิบองศากับโลก กระแทกพื้นอย่าง อย่างรุนแรงนะในเขตภูเขาและป่าทึบเนี่ยจนทำให้ไฟลุกท่วมในเมืองอูโจวนะครับ นะครับต้องบอกว่า หน่วยกู้ภัยประมาณห้าร้อย หกร้อยกว่าคน ห้าถึงหกร้อย คนเนี่ย นะได้เข้าไปตรวจสอบดูเนี่ย ก็ปรากฏว่าในพื้นที่บริเวณนั้นก็เกิดไฟ ลุกท่วมนะฮะในป่านะครับ ก็สีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนก็สั่งให้มีการสอบสวนทันที นะครับ กับสายการบินแล้วก็ยกเลิกนะการใช้เครื่องบินโบอิ้งรุ่นนี้ เจ็ดสามเจ็ดแปดร้อย เนี่ยทั้งหมดซึ่งมีอยู่ประมาณพัน พัน แปดสิบแปดลำที่มีความผิดปกตินะฮะซึ่งจริงๆเครื่องบินรุ่นนี้ต้องบอกว่ามีความ ผิดปกติเนี่ย นะก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายๆครั้งแล้วแต่ครั้งนี้เป็นสิ่งที่น่าสังเกตอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเป็นการลดระดับเพดานการบินอย่างรวดเร็วคือลงในแนวดิ่งเก้าสิบองศานะครับเพราะโดยปกติแล้วเครื่องบินจะอยู่ในโหมด autopilot เนี่ยในช่วง รักษาระดับความสูงเครื่องบิน เนี่ยจะมีเขาเรียกว่า elevator elevator นะครับซึ่งเป็นตัวควบคุมแผ่นหาง นะครับนะครับ เป็นแผ่นกระดานที่ติดอยู่ขอบด้านหลังของแผ่นหางจะมีหน้าที่ทำให้เครื่องบินเนี่ยเชิดหัวขึ้นหรือปักลงโดยการตั้งค่านะครับทิมตรงที่ elevator นะครับของเครื่องบินนะโดยไม่จำเป็นต้องให้นักบินเนี่ยคอยป้อนข้อมูลตลอดเวลา ก็มีเพียงอยู่สิ่งเดียวที่ทำเครื่องบินตกลงได้ก็คือ อ่า elevator elevator เนี่ยสูญเสียในการควบคุมนะครับเกิดจากการตำแหน่งของแจ็คหรือสกรูนะครับที่ตัวควบคุม หาง หรือว่าแผนนะครับของเครื่องบินเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งที่ น่าจะเป็นไปได้ก็คือ มีคนสันนิษฐานว่า หรืออเมริกาจะใช้ระบบ E เล็กเขาเรียก อี เอ็ม พี อี เอ็ม พี ก็เป็นระบบควบคุม หรือพูดง่ายๆว่าใช้คลื่นแม่เหล็กนะฮะ ใช้คลื่นแม่เหล็กส่งคลื่นแม่เหล็กเข้าไปทำให้สูญเสียการบินหรือว่าเป็นการแฮกนั่นเองนะครับแต่ในที่นี้เนี่ยผมขอพูดอย่างนี้นิดนึง กลับมาเรื่องที่ผมเคยพูดว่าการควบคุมระบบซอฟต์แวร์เนี่ยมันเป็นไปได้ครับเป็นไปได้หมดเพราะว่าจริงๆอเมริกาเป็นผู้ผลิตและอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่เจ้าเล่ห์เพราะจริงๆตอนนี้เนี่ยได้พบคือพบกล่องดำเนี่ยหนึ่งในสองกล่องแล้วเป็นเครื่องบันทึกเสียง ในห้องนักบิน ซี วี อาร์ เนี่ยสภาพภายนอกก็เสียหายแต่หน่วยจัดเก็บข้อมูลก็ยังสมบูรณ์สามารถที่จะถอดออกมาได้นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยกำลัง ค้นหาอีกหนึ่งกล่อง แต่คิดว่าน่าจะเสียหายนะครับเพราะว่าเป็นกล่องที่บันทึกการบิน จากหน่วย เอฟ ดี อาร์ เจ้าหน้าที่สอบสวนของจีนกำลัง สอบสวนหรือสืบสวนสาเหตุอยู่นะครับ ก็หลังจากที่ตรวจสอบ ข้อมูลการบินของบันทึกการบินและเสียงห้องเครื่องบินแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่า เจอสิ่งที่เรียกว่า Electromagnetic Force หรือ อี เอ็ม เอฟ นะครับ เพราะว่า มองดูแล้วเนี่ยคล้ายๆนะฮะ จะโดน ล็อก หรือว่าเขาเรียกว่าโดน ล็อกซอฟต์แวร์หรือว่าเขาเรียกว่าโดนสแปมซอฟต์แวร์นะครับหรือเป็น เขาเรียกว่าใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีพลังงานสูงเนี่ย จากดาวเทียมก็ดีหรือจากเครื่องบิน ที่ไปอยู่บริเวณใกล้ๆก็ดีนะครับส่งคลื่นแม่เหล็กมากระแทกนะครับทำให้เครื่องยนต์และระบบควบระบบควบคุมระบบไฟฟ้าต่างๆเนี่ยไม่สามารถบังคับ ตัวแผนหางได้ก็เลยทำให้สูญเสีย การควบคุมการบินอย่าง กระทันหัน นะฮะก็เลยทำให้เครื่องบินเนี่ยมองโลก นะในองศาที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ก็คือเก้าสิบองศา ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าการสอบสวนครั้งนี้นี่ จะคืบหน้ายังไงแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับหลังจากที่ ไบเดนได้คุยกับสีจิ้นผิงเพียงไม่กี่วันนะครับก็ทางสีจิ้นผิงก็เซโนไปเครื่องบินก็ ตกลงมาก็ทำให้สายการบิน ถูกยกเลิกนะฮะเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในประเทศจีน โอเคนะครับสำหรับข่าวนี้หากมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมก็จะนำมารายงานให้เพื่อนๆรับทราบนะครับขอบคุณครับ